สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่รายการ Kids D do dee ครับ วันนี้พบกับผมวรเกียรตินิ่มมาก
และดิฉันณัฐอาภาผ่องทิพาพรค่ะ หากจะพูดถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราแล้ว ให้พูดตลอดทั้งชีวิตของเจ้าโอเองคงไม่สามารถจะพูดได้หมดจริงๆค่ะ ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี ด้านกีฬา ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนอกจากนั้นนะครับ พระองค์ท่านทรงงานอย่างหนักเพื่อประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับ อย่างที่พี่เจ้าโอได้บอกไป เพราะพระองค์ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถในหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือการทรงดนตรีนะครับ พระองค์ท่านทรงดนตรีได้หลากหลายชนิดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเปียโน
ค่ะ
ทรัมเป็ต แซกโซโฟน
ใช่ค่ะ
นะครับ นอกจากนั้นพระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงไว้มากมายให้กับปวงชนชาวไทยของเราครับ
ถูกต้องค่ะ เพลงที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน หรือว่าที่พวกเราชาวไทยต้องร้องกันเป็นประจำแทบทุกปี นั่นก็คือเพลงพรปีใหม่ค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านเช่นกัน
ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นเพลงที่เราอาจจะเคยได้ยินกันตั้งแต่สมัยเด็กๆ อย่างเพลงใกล้รุ่ง เพลงยามเย็น ก็เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์เช่นกันค่ะ
ใช่ครับ รวมถึงนะครับพระองค์ท่านได้ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย นั่นก็คือเพลงยูงทองนะครับ
ใช่ค่ะ
พระองค์ท่านได้ทรงบทเพลงไว้มากนะครับถึง สี่สิบแปด บทเพลงด้วยกัน ซึ่งวันนี้ครับพี่ก้าวและพี่จ๊ะโอจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับพระ กับพระปรีชาสามารถนะครับของพระองค์ท่านในการทรงดนตรีและการประพันธ์บทเพลงต่างๆไว้ถึง สี่สิบแปด บทเพลงด้วยกันครับ
ค่ะ
น้องๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าพระองค์ท่านได้ทรงมีวงดนตรีส่วนพระองค์ด้วยนะครับซึ่งวงดนตรีนี้มีชื่อว่าวงอสวันศุกร์ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ วงดนตรีอสวันศุกร์ ปัจจุบันมีอายุ ห้าสิบ ปีเต็ม ย่างเข้า ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นศิลปินผู้เพียบพร้อมด้วยพระปรีชาสามารถในการสร้างสรรค์ดนตรี เมื่อเสด็จนิวัตประเทศไทยในพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ แล้วประทับที่พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ระหว่างนั้นมีการก่อสร้างเพิ่มเติมพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ได้ทรงรวบรวมพระประยุรญาติบางองค์และคนสนิทมาเล่นดนตรีกัน และพระราชทานชื่อวงนี้ว่าวงลายคราม เป็นวงดนตรีส่วนพระองค์วงแรก
ครับผม
จากนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นอสวันศุกร์
ใช่แล้วครับ ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กรมประชาสัมพันธ์ได้น้อมเกล้านะครับถวายเครื่องส่งวิทยุกำลังส่ง หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งมีทั้งคลื่นสั้นและคลื่นยาว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงตั้งสถานีวิทยุอส ขึ้นที่พระที่นั่งอัมพรสถานครับ ซึ่งตัวอักษรย่ออสทรงนำมาจากคำว่าพระที่นั่งอัมพรสถาน เพื่อใช้เป็นสื่อกลางให้ความบันเทิงและสาระแก่ประชาชนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปัจจุบันสถานีวิทยุอสได้ย้ายมาตั้งในบริเวณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตต่อนาต่อมานะคะ มีการปรับปรุงวงดนตรีลายคราม อย่างที่บอกว่าปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นวงอสวันศุกร์แล้ว เพราะว่าพระองค์ท่านนะคะ จะทรงเล่นดนตรีกับวงอสวันศุกร์ซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุอสเป็นประจำทุกวันศุกร์ทรงจัดรายการเพลงและทรงเลือกแผ่นเสียงเอง บางครั้งโปรดเกล้าให้ผู้ฟังโทรศัพท์เข้ามาขอเพลงจากวงดนตรีที่กำลังบรรเลงได้ด้วย
ใช่แล้วครับซึ่งสมาชิกของวงดนตรีอสวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชหม่อมหลวงประพันธ์สนิทวงศ์พลเรือตรีหม่อมหลวงอัศนีปราโมชนะครับ เรืออากาศตรีพิเศษ ดรแมนรัตน์ศรีกรานนท์ศิลปินแห่งชาติครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวจะพาน้องๆนะคะไปชมพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านทรงโซโล่คลาริเนตร่วมกับวงดนตรี Preservation Hall Jazz Band ค่ะ
ไปขอเชิญฟังเพลงพระราชนิพนธ์รัก ซึ่งบรรเลงโดยวงอสและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแซกโซโฟนค่ะ
ในช่วงนี้นะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยหลายๆคนได้ร่วมกันแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับวันนี้ครับพี่ก้านและพี่จะโอมีหนึ่งคลิปนะครับจากคุณเสกทองสุวรรณซึ่งเป็นนักเรียนเปียโนทุนพระราชทานบรรเลงเปียโนเพลงสรรเสริญพระบารมีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณเสกยังบอกอีกว่าเป็นการเล่นที่ยากที่สุดในชีวิต เพราะว่าต้องกลั้นน้ำตาไว้ จะเพราะขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ขอเป็นรองฝ่าบาททุกชาติไปครับ
ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในรายการ Kids D do dee ครับ
ถ้าทำงานด้วยความตั้งใจที่จะให้เกิดผลอันยิ่งใหญ่ คือความเป็นปึกแผ่นของประเทศชาติ ด้วยความสุจริต และด้วยความรู้ความสามารถด้วยจริงใจ ไม่นึกถึงเงินทอง หรือนึกถึงผลประโยชน์ใด ๆ ก็เป็นการทำหน้าที่โดยตรง และได้ทำหน้าที่โดยเต็มที่
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Kids D do dee ช่วงที่สองค่ะ ในช่วงที่แล้วได้มีผู้ใหญ่เล่นเปียโนไปแล้ว
ครับ ใช่แล้ว
เดี๋ยวช่วงนี้จะพาน้องๆนะคะ ไปดูหนูน้อยคนหนึ่ง ซึ่งเขาจะเล่นเปียโนเป็นเพลงเมดเล่สามบทเพลงเลย
ใช่ครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ เป็นเพลงใกล้รุ่งยามเย็นและชะตาชีวิตครับ
ค่ะ โอ้โห
เก่งมากๆนะครับ
ถือว่าเป็นความสามารถที่ผู้ใหญ่ยังอย่างเรายังอายเลยนะคะ
ใช่ครับผม ในขณะนี้นะครับบนโลกของอินเทอร์เน็ตสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็ได้มีหลายๆคนได้ร่วมแสดงความอาลัยนะครับโดยการนำเสนอสิ่งต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจ
ค่ะ
ภาพถ่ายนะครับรวมถึงได้ทำคลิปขึ้นมา
อืมใช่ค่ะ
หนึ่งในนั้นนะครับก็มีคลิปนะครับการร้องเพลงของสาวน้อยเสียงทรงพลังนะครับชื่อว่าน้องจัสมิน
จัสมินใช่
ซึ่งเป็นเด็กสาวนะครับที่มาจากชนชาติกะเหรี่ยงอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งเธอก็มีการ cover เพลงลง YouTube จนโด่งดังมีผู้ติดตามมากมายเลยค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เธอก็ร่วมแสดงความอาลัยต่อพระองค์ท่านนะคะ ด้วยการร้องเพลงพระราชาผู้ทรงธรรมค่ะ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ช่างแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทย ด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ช่างโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
หลังจากการเสด็จสู่สวรรคาลัยของพระองค์ท่านนะคะ สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้แก่พระสกนิกรชาวไทยทั้งแผ่นดิน
ครับผม
รวมถึงหนูน้อยคนนี้ด้วยค่ะ
ร้องไห้หาพระองค์อะ
เพราะว่าหนูคิดถึง
พระองค์แก่มากแล้ว
หนูสงสารพระองค์
ทุกคนก็ต้องตายอะลูก
หนูอยากหนูอยากให้พระองค์อยู่กับหนู
ทุกคนเขาก็ต้องแบบตายกันทั้งนั้นนะลูกถึงอายุอะพระองค์ชรามากแล้ว รู้ไหม
พระองค์จะคิดถึงหนูไหม
คิดถึง พระเจ้าอยู่หัวคิดถึงทุกคนแหละลูก
หนูอยากไปหาพระองค์อ่ะ
พระองค์ไปสวรรค์แล้ว พระองค์เป็นคนดีไปสวรรค์แล้วลูก เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็
ร้องไห้หาพระองค์อะ
ภาพนะครับความเสียใจของหนูน้อย ต้องบอกว่าเด็กเล็กๆนะครับ แล้วก็ร้องออกมาจากหัวใจที่บริสุทธิ์
ใช่ค่ะ
นะครับมีความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะครับ
เปรียบเด็กเหมือนผ้าขาว ค่ะ ค่ะ
พระองค์แก่มากแล้ว
ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่เรานะคะที่รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ทุกคนก็ต้องตายอะลูก
แต่แม้แต่หนูน้อยคนนี้เนี่ยก็ยังเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทุกคนเขาก็ต้องแบบตายกันทั้งนั้นแหละลูกถึงอายุอะพระองค์ชรามากแล้ว
สำหรับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆ ให้เราได้รับรู้กัน
ค่ะ
นะครับ ในช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
บรรพชนไทยเป็นนักต่อสู้ ผู้มีชีวิตจิตใจ ผูกพันปรองดอง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สามัคคีพร้อมเพรียงกันทุกเมื่อ ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด บ้านเมืองไทยจึงมีเอกราชอธิปไตย และมีความสุข ความสมบูรณ์ทุกอย่างมาจนกระทั่งทุกวันนี้
กลับเข้าสู่รายการ Kids D do dee นะครับ แน่นอนว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับ ได้ทรงสร้างคุณประโยชน์ แล้วก็เป็นที่ประจักษ์ให้แก่ปวงชนชาวไทยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ปวงชนชาวไทยเท่านั้น ยังประจักษ์แก่สายตาของคนทั้งโลกด้วย
ใช่ค่ะ เหมือนชาวต่างชาติคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นชาวต่างชาติแท้ๆเลย แต่ว่าเขาเนี่ย น้อมรำลึกถึงพ่อหลวงของไทยเป็นอย่างมาก
ครับ
นะคะ ซึ่งคุณเคลลี่นิวตันคนนี้เนี่ยเขาก็ได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
ของเขา เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ทรงมีความรักความเมตตาแก่ประชาชนชาวไทยของพระองค์ ซึ่งตัวเขาเนี่ยได้เห็นและได้สัมผัสนะคะ ซึ่งเขาก็ยึดถือว่าท่านทรงเป็นผู้นำที่ผู้นำทั้งโลกควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างค่ะ
ครับผมซึ่งที่มาที่ไปของเพลงนี้นะครับเกิดจากการที่คุณเคลลี่ได้นั่งสายการบินไทย
อ่า
จากนั้นได้เห็นวีดิทัศน์นะครับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดช
ค่ะ
นะครับจากนั้นเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าทำไมผู้ชายคนนี้เป็นใครทำอะไรเยอะแยะจังเลย
ค่ะ
จากนั้นนะครับได้ลงเครื่องมาที่ประเทศไทยได้สอบถามกับเพื่อนว่าผู้ชายคนดังกล่าวคนนี้เป็นใครและเมื่อได้ทราบถึงเหตุผลและได้ทราบว่านั่นคือในหลวงรัชกาลที่เก้า จึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้แต่งบทเพลงนี้ขึ้นมาซึ่งบทเพลงนี้นะครับชื่อว่า Long Live the King of Siam ครับ
ค่ะ
Ever since I saw the face of this man, the King of Thailand, the King of Siam, I fell in love with the soul of this land. It's in his eyes, it's in his heart, it's in his hands. He is a husband, a father, and a king. A great photographer, musician, so many things. The way he lives his life is something to behold. His grace, his wisdom, an example to the world. Long live the King of Thailand. Long live the King of Siam. Long live the King of Thailand. Long live the King of Siam.
And in the time when the rains came flooding down, he saved the city with the building of the dam. In times of conflict, he has always been there to stop the fighting, just like a father who really cares. Long live the King of Thailand. Long live the King of Siam. Long live the King of Thailand. Long live the King of Siam. I watch and wonder.
และนี่คือบทเพลง Long Live the King of Siam ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าได้ฟังแล้ว <tsk> เรารู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ซาบซึ้งกับบทเพลงนี้มากเลยนะคะ เชื่อว่าต้องจับใจคนไทยหลาย
ใช่ครับ
ๆ คนเช่นกันค่ะ
ครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าไม่ใช่แค่ปวงชนชาวไทยเท่านั้นที่รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน แต่ว่าชาวโลกก็ยังได้ประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ หลายคนนะคะอาจจะเคยรู้จักหรือว่าต้องรู้จักอยู่แล้วสำหรับวงดนตรี V Trio
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ซึ่งเป็นพี่น้องสามคนนะครับในการเล่นไวโอลินนะครับด้วยกัน
อืม ใช่ค่ะ แล้วคราวนี้ค่ะ คุณป่าน V Trio ค่ะ เขาได้รวมตัวกันกับกลุ่มคนดนตรีรุ่นใหม่นะคะ ร่วมกันขับร้องบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จะไพเราะจับใจแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ข้าวรพุทธเจ้า เอามาโนและศิรากรานนบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาลถ้าประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัย
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ